ช่วงโชว์รูมโชว์ฮาตอนไลฟ์โค้ชผู้กองแจ๊ส
นะเดี๋ยวเขาจะมายืนตรงนี้คู่สองคนเข้าใจไหมแล้วก็รับทุนเอ้ยคุณไปทุนหลบไปสิ
ขอโทษครับ
เขาเช็คเฟรมอยู่คุณนั่งก่อนเลย
แล้วไม่ต้องมีกล้องเลยเหรอครับ
วันนี้เราจะถ่ายเก็บภาพบันทึกเอาไว้เพราะว่าเราจ้างไลฟ์โค้ชชื่อดังของประเทศเอามาอบรมพวกคุณเพื่อกระตุ้นให้พวกเราเนี่ยมีแรงบันดาลใจ
อ๋อ
นะ
สร้างแรงบันดาลใจให้พวกเรา
จะได้ไปร่ำไปรวยกันเข้าใจไหมทำงานอย่างนี้อย่างนี้เก็บเงินเท่าไหร่ไม่รวยสักทีเดี๋ยวเขาจะมาบอกวิธีว่าทำยังไงถึงจะรวย เข้าใจไหมรู้จักไลฟ์โค้ชไหม
ไลฟ์โค้ชไลฟ์นี่คืออะไรฮะ
ไลฟ์โค้ชคืออะไรคุณไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ต้องถามอาทิตย์คุณอาทิตย์
ครับ
อธิบายเรื่องไลฟ์โค้ชสิ
ไลฟ์โค้ชผมรู้เลยครับ มันเป็นรถปิกอัพสำหรับทุกการใช้งานสู่ความสำเร็จที่เหนือทุกความคาดหมายพลานุภาพที่ตอบทุกด้านของการใช้ชีวิตนี่ดีไซน์ใหม่หมดทุกมุมมองครับต้องรุ่นนี้เลยครับ
สุดยอดจริงๆเลยจะบ้าละมันไม่เกี่ยวอะไรอะไลฟ์โค้ชอะ
ก็ tie-in ไงฮะ
เอ้าแล้วทำไมต้องมา tie-in ตอนนี้เอ้า
ถ้าไม่มี tie-in ตอนนี้ก็จะไม่มีไลฟ์โค้ชต่อไปฮะ
เอา tie-in ตรงนี้ไปจ้างไลฟ์โค้ชมาโอเคเดี๋ยวพวกเราเตรียมตัวแล้วกัน
ครับผม
กล้องพร้อมนะ
สวัสดีครับ สู้ผมสู้ครับ
คุณครับ
ผมสู้
คุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาดูรถรุ่นไหนครับ
อะไรฮะ
มาซื้อรถดูรถรุ่น
ผมเปล่ามาดูรถครับ
คุณมาทำไมฮะ
ผมจะมาเข้า อบรมไลฟ์โค้ชครับ
คุณมาถูกวันแล้ววันนี้ผมจ้างไลฟ์โค้ชมานะฮะ
ครับ
ชื่อดังของประเทศเลย
ผมเองก็ตามไปมาเนี่ยหลายที่แล้วครับ
โอ้โห
ทุกครั้งผมต้องไปดูทุกครั้งผมต้องไปฟังทุกครั้ง
ไปดูแล้วไปฟัง
ใช่ครับ
ตอนนี้โอ้โหร่ำรวยแล้วสิฮะเป็นไงตอนนี้
เมื่อก่อนเชื่อไหมฮะไม่มีบ้าน
เฮ้ย
ไม่มีรถ
ตอนนี้มีบ้านหลังใหญ่แล้ว
ไม่มีทั้งสองอย่าง แต่ผม มีเงิน
มีเงินเก็บ เป็นร้อยร้อยล้านแล้ว
มีเงินเก็บจากการที่ผมขายรถและขายบ้าน
ไม่เกี่ยวกับไลฟ์โค้ช วันนี้เลยตามเขาฟังเขา
โคตรชอบเลยตัวเนี้ย
ไอ้เราก็ลุ้นว่ารวยยังไง เชิญนะฮะเชิญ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 นี่นั่งนี้ฮะนั่งนี้คุณนั่งตรงนี้เลยอ่ะทุกคนนะครับเดี๋ยวรอไลฟ์โค้ชเลยนะครับกี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
6 โมงกว่าแล้วครับ
คุณนาฬิกาคุณเดินตรงเหรอ
นาฬิกาเดินเป็นวงกลมครับ
เอาไม่ตรงเลย
ไม่ตรงครับ
โอเคเข้ามาแล้ว
อันนั้นเขาก็มาไม่ตรงอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันเป็นผู้ช่วยไลฟ์โค้ชนะคะ ต้องบอกก่อนอื่นเลยนะคะว่าไลฟ์โค้ชคืออะไร หลายๆ คนอาจจะมีความสงสัยและสับสน
เอ้ยคุณ
ค่ะ
เดี๋ยว
ได้ยินไหมคะฮัลโหล test test
เดี๋ยวนะครับคุณ
ฮัลโหลเช็คเช็คเงินสดเงินสดเช็คเช็ค
เขาตลกแบบนี้ครับ
ดิฉันชื่อซาฮา ร่าค่ะ ซาฮาร่าค่ะ
ทะเลแห่งความสำเร็จ ซาฮารา come on ซาฮารา ซาฮาราซาฮารา
ซาฮาราครับผม
คืออะไรอ่ะ
เขาบิ้วเขาบิ้ว
ขอบคุณคุณตั๊กมากเลย
เชิญคุณซาร่า
ที่ไปฟังบ่อยแน่เนี่ย
มานั่งแถวหน้าตลอดเลยคุณตั๊กนี่ถือได้ว่าเป็นแบบ
ชอบ
ตัวยงเพราะว่าไลฟ์โค้ชของเราสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้
โอ้ดีครับ
ทำดีได้
ดี
ทำชั่วได้
ชั่ว
ทุกคนมาฟังไลฟ์โค้ชจะมีชีวิตที่อยู่ดีกิน
ดี
ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งที่
ดี
เข้ามาในชีวิตเจออะไรก็มีแต่
ดี
ตายก็ไม่ตาย
ดี
เฮ้ยตาย
ซาฮาราซาฮาราซาฮารา
ได้อะไรเยอะเลย ต่อเลยครับคุณซาร่า
ก่อนอื่นก็ขอพูดถึงประวัติชีวิตของส่วนตัวของซาร่าอีกทีหนึ่งนะคะคือก่อนอื่นเนี่ยซาร่ามีชีวิตที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าต้องวิ่งและคิดเลขอยู่ตลอดเวลา
วิ่งโอ้ยนี่อยู่ตลาดหุ้นเหรอฮะ
รันทดค่ะ ในชีวิตของซาร่า
เดี๋ยวคุณซาร่าคุณอะไร
วิ่งแล้วคิดเลขตลอดเวลานะคะรัน
แล้วก็อ๋อ ไม่ยอม ไม่นั่นชอบ
โอ้ยนี่ก็ชอบตาเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะคุณตาคะ
พลังบวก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 ถ้าเราใครไว้ผมดูเนี่ย
เขามาเชียร์นี่ไง
แต่ทุกท่านรู้ไหมคะว่าก่อนที่ซาร่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาก่อน
ผ่านความลำบากเลยครับ
ผ่านเมื่อวานค่ะ
อันนี้ก็
ซาฮาราซาฮาราซาฮาราพลังบวกพลังบวก
พลังบวกไหมคะ
มึงมาจากที่ไหนเนี่ย มึงกลับเถอะไป
ต้องบอกอย่างคุณตั๊กที่มาฟังบ่อย
ไม่รู้จักชื่อด้วยเหรอ
รู้จักค่ะมาฟังบ่อยเป็นประจำแล้วเขาชอบได้เกร็ดความรู้ดีๆไปจากไลฟ์โค้ชของเราเยอะมากชีวิตของเขาตอนนี้เปลี่ยนไปนะคะ
เปลี่ยนยังไง
เมื่อก่อนเขาเป็นคนชอบเที่ยวหมอนวดบ่อยมาก แต่ตอนนี้เขามีแล้วนะคะ
เขามีเงินแล้วเหรอครับ
มีเมียใหม่ค่ะ
พลังลบพลังลบพลังบวกพี่พลังบวก
ดิฉันเป็นแค่ผู้ช่วย อยากให้คุณได้เจอไลฟ์โค้ชชื่อดังที่สุดในประเทศไทย
ผู้ช่วยยังขนาดนี้
ยังมีอีกเหรอ
ถ้าคุณพร้อมแล้ว
ครับ
ขอให้คุณยกมือซ้ายขึ้นมาค่ะ
มือซ้ายมือซ้าย
มา
เท่านั้นยังไม่พอยกมือขวาอีกข้างหนึ่งขึ้นมาค่ะ
ชูขึ้นมาสู้ๆ
ทุกคนมา
แบมือสองข้างเลยค่ะ
แบมือด้วย
ตบกระทบกันให้ได้10 ครั้งค่ะไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
และนั่นก็คือเสียงปรบมือให้กับไลฟ์โค้ชค่ะ ไลฟ์โค้ชชื่อดังของเรา
ขอนางแมวเพลงนะครับ
นี่คือเปิดตัวไลฟ์โค้ชค่ะเป็นโชว์เปิดตัวไลฟ์โค้ชของเราไปดีค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ยไอ้นี่จะตายเจอไลฟ์โค้ชจะตายให้ได้อะ
ไอ้นี่ปลื้มมากเลย
ปลื้มมากจริงๆค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติผมในวันนี้
สุดยอดเลย
นะครับ ชีวิตคนเรา ต่อให้คุณ ง่วนง่านจะปีนบันไดสักเท่าไหร่
โอ้โหนี่คำคม
ก็ไร้ประโยชน์
ครับ
ถ้าบันไดของคุณพลาดไว้ผิดกำแพง
คมมากเลย
ปีนเท่าไหร่ก็ไม่ถึงเพราะว่าไปพลาดผิดกำแพง
นั่นคือชีวิตที่คุณกำหนดเอง
เฮ้ย มึงตายเหรอ
ไอ้ปื้ม
มันอะไรของมันขนาดนั้นวะ
คุณลองฟังดูก่อนนี่
นั่นคือชีวิตที่คุณกำหนดเอง
ครับ
คุณทำงานกี่ปี
4 ปีครับ
เลิกเที่ยวไปหรือยังตอนนี้
ตอบครับตอบครับตอบครับตอบความจริงครับ
ครับแต่งงานครับ
ทำแต่งานนะคุณล่ะ
17 ปีครับ
17 ปีคุณล่ะ
30 กว่าปีแล้วครับ
คุณ
ผู้จัดการครับ
คุณเป็นผู้จัดการ
17 ปีครับ
คุณต้องเป็นผู้นำที่ดี
ครับผม
ชีวิตคนเราเป็นผู้นำที่ดีนั้นทำยังไงไม่ยากครับ
ทำไงครับ
บอกเลยนะฮะ
วันนี้มีโชว์มะพร้าวทุบหัวไหม
อ๋อมีฮะเดี๋ยวก็ปีนหลอดไฟต่ออะไรของมึงเนี่ย
ไม่ใช่กายกรรมฉีหลง
หลังจากคุณฉีหลงเนี่ย คุณทำให้ผมเขวเนี่ยคุณจะต้องนำทีมของคุณไปถึงจุดหมายและเส้นชัย
ผมอยากเป็นแบบนั้น
ไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าพรุ่งนี้ยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาคุณจงจำให้ดีตราบใดที่ยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังและอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
สุดยอดมากค่ะไลฟ์
คุณต้องเป็นผู้นำที่ดี
ครับ
นะครับผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง
ครับ
คุณสมศักดิ์ครับประสบปัญหาพวกคุณต้องรู้จักการแก้ปัญหาตั้งแต่อยู่มาเคยมีปัญหาใหญ่อะไรบ้างหรือยังฮะ
ก็คือลูกน้องลางานบ่อย
คุณเครียดไหมฮะ
เอาเครียดสิครับผมต้องรับผิดชอบ
คุณเครียดถือว่าผิดครับ
ทำไมฮะ
คนเรามนุษย์คนเราไม่ต้องคิดอะไรมากคุณจะมีหน้าที่แบบนี้ได้คุณต้องอบอ้อมอารี
ยังไงครับ
ผมมีเรื่องเล่าให้ฟัง
ครับ
ผมเห็นเด็กสองคนนั้นน่าสงสารมาก
ครับ
เดินถือตังค์40 บาทสองคนพี่น้องแต่งตัวสกปรกมอซอเลยฮะเข้าไปใน
ครับ
KFC เข้าไปหาไก่ทอดกินผมก็กำลังนั่งอยู่ เด็กสองคนนั้นพี่น้องยื่นเงิน40 บาทให้พนักงาน บอกว่าอยากกินไก่ทอดพนักงานให้ไก่ทอดมาแค่ชิ้นเดียวครับเพราะราคาเงิน40 บาทไม่สามารถซื้อไก่ทอด หลายๆชิ้นได้ ผมก็ค่อยมองเด็กสองคนนี้ฮะผมพูดแล้วผมซึ้งใจเด็กสองคนนี้มาก
ยังไงครับ
เด็กสองคนนี้ครับนั่งกันอยู่คนละโต๊ะ
ครับ
สักพักย้ายมานั่งโต๊ะเดียวกัน คนน้องบอกคนพี่ว่าพี่พี่ทานเลย ไอ้คนพี่ก็บอกว่าน้องพี่ยังไม่หิวน้องกินเลย ยื้อกันไปยื้อกันมาอย่างเงี้ยฮะเราเห็น ความรักของครอบครัว
ครับ
ทนไม่ไหวฮะก็เลยต้องเดินไปหา แล้วผมก็บอกว่า ถ้าหนูไม่กินน้าขอนะเด็กเขาให้ผมมากินผมซึ้งใจเด็กสองคนนี้มากครับผมให้เด็กสองคนนี้ด้วย
นี่เป็นการแก้ปัญหาของไลฟ์โค้ชดี
ครับ
ผมนี่คือเรื่องแบบนี้ฮะ
เอ้ยมันแทนที่จะซื้อให้เด็กอีกชิ้นหนึ่งนี่เป็นของเด็กด้วย
เหมือนเขาไปลองใจไง
เป็นการเอื้อเฟื้อเราได้เห็นน้ำใจเป็นการฝึกจิตให้เด็กแบ่งปัน
นี่จะเป็นไรไหม
ครับผม1 2 3ต้องคุณใช้อานะฮะพอผม1 2 3คุณ1 2 3นี่เรื่องนะฮะคนเรา
อะไรนะทำไมฮะ
อันนี้คือปลุกฮะปลุกสติของพวกคุณ มนุษย์คนเราต้องมีสติฮะมีสติแค่อย่างเดียวเท่านั้นชีวิตคุณก็จะดี
แค่อะไร
นะฮะผมสมัยก่อน ผมไม่มีอะไรนะฮะพวกคุณมีเงินล้านกันหรือยัง
โอ้โห
ยังเลยครับเป็นช่าง
คุณมีเงินล้านหรือยัง
ยังครับ
เงินล้านมียังคุณมีเงินล้านหรือยัง
ไม่มีครับ
เหมือนผมเลย
คุณมีไหม
ในสมัยก่อน ในสมัยก่อนคุณเชื่อไหมฮะสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ผมเคยคิดสั้นนะจะฆ่าตัวตาย
เพราะอะไรฮะ
ผมจากกระโดดตึกจากชั้น4ผมก็ค่อยชะโงกลงมาตัดสินใจ1 2 3ผมกำลังจะโดดผมเห็นคนแขนด้วนนะคนแขนด้วนสองข้าง
ครับ
ทำอยู่เงี้ยฮะทำอย่างเงี้ยฮะ ทำอย่างเงี้ยผมก็มอง ผมก็เลยเดินลงมาค่อยๆถอยค่อยๆถอยใจผมคิดนะขนาดเขาแขนด้วนสองข้าง เขายังมีความสุข ยังเต้นอะไรไม่ฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้เลย ผมคิดได้ผมก็เดินลงไปจากตึก
ครับผม
เดินไปหาเขาเดินไปขอบคุณเขาคุณครับ ผมขอบคุณคุณมาก ผมเนี่ยอยู่บนตึกชั้น4เนี่ยผมก็กำลังจะโดดลงมาฆ่าตัวตายแต่ผมเห็นคุณเนี่ยแขนด้วนสองข้าง คุณยังมีเวลามาเต้นอะไรแบบนี้คุณยังมีความสุขได้ขอบคุณคุณมากเขาพูดกับผมมาหนึ่งประโยคน้ำตาคลอ
ฟังให้ดีนะพวกเรา
ไม่ครับผมจะ ทักไม่ถึง ทำให้ผมมีวันนี้ได้ ครับ
โอ้โหปรบมือดังๆให้ไลฟ์โค้ชรัวๆเลยค่ะพรุ่งนี้รวยพร้อมกันนะคะทุกคน
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.